อาจารย์หมู่10ตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาพ่อแม่ผมทำอาชีพไถนาครับ ผมช่วยพ่อแม่ทำนา แล้วก็ช่วยงานบ้าน ยกของหนัก ยกของช่วยแม่แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
เอาไปเดา
โอ้ สวัสดีครับ ว่า
คิวยังคิว
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมอยู่บ้านกุแทจังหวัด ผมอยู่บ้านกุแทจังหวัดยโสธร อำเภอเลิงนกทา หมู่9จังหวัดยโสธร อำเภอเลิงนกทา แม่ผมขายของครับแม่ผมขายของช่วยแม่ ทำความสะอาดบ้าน เก็บอาหาร เสิร์ฟอาหารขอบคุณครับ
ดำเอาไปให้วัน
สวัสดีครับ ผมอยู่บ้าน เริงเขาครับหมู่1ครับ ตำบลสว่างอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ผมช่วยพ่อแม่
ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหม ไม่ช่วยเลยใช่ไหม เล่นแต่เกมใช่ไหม ไม่ใช่เหรอครับ ช่วยอะไรบ้าง
ล้างจาน
ครับ
ซักผ้าครับ
ครับ เก่งมากเลยครับ
ตากผ้าครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่บ้านดงสว่างครับ ตำบลกุแหครับจังหวัดยโสธร ยังเหรอ คือเหรอ
พ่อแม่ทำงานอะไรครับ
พ่อแม่ทำงาน รับจ้างครับ ช่วยแม่ทำอาหารครับ
ทำอาหาร
ครับ
แค่นั้น
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยานันท์อุตพันธ์ อยู่บ้านสร้างมิ่ง ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พ่อแม่ทำงาน เป็นผู้จัดการโรงงาน หนูช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรพันธ์โทสาพิมพ์ อยู่บ้านสามแยก ตำบลสวัสดิ์อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พ่อแม่ทำงานทำสปอร์ต ติดป้าย ทำงานช่วยพ่อแม่ ทำงานบ้านช่วยพ่อแม่คือทำความสะอาดบ้านค่ะ
ชื่อเด็กชายศิริวุฒิแสงแก้ว อยู่บ้านท่าลาดตำบลสร้างเม่งอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พ่อแม่ไม่ได้ทำงานเลยครับ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านครับ
ชื่อเด็กชายรัฐพล เลาหะชาตะลูก อยู่ตำบลสวาท จังหวัดยโสธร แม่ทำงานเทศบาล พ่อส่งอาหารครับ ขอบคุณครับ
ช่วยพ่อแม่ทำอะไร
ช่วยพ่อแม่ตักผ้าล้างจานครับ ขอบคุณครับ
ช้างมาทองหลวง อยู่ตำบลคำเตยบ้านคำเตยอำเภอเจริญจังหวัดยโสธรพ่อแม่ขายของช่วยพ่อแม่กวาดบ้านครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชนันท์พิลาแดง อยู่บ้านสร้างมิ่ง ตำบลสร้างมิ่ง หมู่ 1อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พ่อทำงานเป็นตำรวจ แม่ทำงานบ้าน หนูทำงานบ้านช่วยพ่อแม่ค่ะ
ทำอะไร
ทำกวาดบ้านถูพื้นซักผ้ารีดผ้าค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรันชิต อยู่บ้านท่ามิ่งตำบลท่ามิ่งอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโส <laughs> ธรบ้านเลขที่ 91 หมู่ 1พ่อแม่ทำงาน แม่ทำงานขายซิม พ่อทำงานเป็น พ่อทำงาน เรโซ่ อยู่บ้านทำงานช่วยแม่ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจิรประภาจำงูเหลือม อยู่บ้านคอนสาย หมู่ 5 พ่อแม่ทำงาน แม่ทำงาน บิ๊กซี พ่อทำงานก่อสร้างค่ะ
มันช่วยอะไรงานบ้านอะไรบ้าง
ช่วยกวาดบ้านถูพื้นค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอารัญญาเสริมเพชรดีตำบลสร้างมิ่งหมู่ที่ 4 อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร พ่อแม่ทำงานก่อสร้างที่ยโสธร ช่วยพ่อแม่ทำงานปลูกข้าวโพดกวาดบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่อเด็กหญิงเกษดาเสวะปีอยู่บ้านสามแยกหมู่ที่ 1อยู่ตำบลสวัสดิ์อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ พ่อแม่ทำงานรับจ้างทั่วไปแล้ว ช่วยพ่อแม่ล้างจานซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุษบาสุขบาทอยู่บ้านกุมหงดงสว่าง ตำบลกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร บ้านเลขที่ 143 หมู่ 6 พ่อแม่ทำงานเย็บผ้า พ่อทำงานเป็นช่างไฟ ล้างจานช่วยย่ากับปู่ค่ะ
สอนอุปแก้ว อยู่บ้านนาจารหมู่10ตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร พ่อแม่ทำงานเป็นผู้จัดการบิ๊กซีค่ะ หนูช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันฉายสุภบูรณ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปี5/4ค่ะ อยู่บ้านหนองเม็กหมู่6พ่อแม่ทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ หนูช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ